สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
ป้าป้านานา
สวัสดีนะ
ที่เข้ามาชมผมครับ
ไม่พักพักค่ะ
ผมพูดไม่ชัดครับ
ค่ะ
<laughs> ผมชื่อเอรอนครับ
โอ้เอาค่ะ
อืมอาจุมาไม่ได้ อืม <laughs> เอ้ยสบายดีกันบ่คะพี่น้องข้อยก็สบายดีค่ะ
อ่า
อันพี่น้อง
ค่ะ
ข้อยเห็นข่าวอยู่อันอยู่เมืองไทยเนาะที่ว่ามีปัญหากันเรื่องไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วส่วนสูงเด็กน้อย มันเกินหรือว่ามันมันมันสูงอะนะแล้วคิดเงินจั่งซี้นะพี่น้อง
ให้ดูไหม
อันสิเว้าสู่ฟังเด้อจ้าว่าอันต่างประเทศนะเขาสิเอาอายุพี่น้องเขาสิระบุอายุไปเลยว่าสี่ขวบนี่ต้องจ่ายจั่งซี้นะว่าคนอยู่ต่างประเทศนี่เขาสิบ่ได้พกบัตรประชาชนเด้อพี่น้องคือเขาบอกไว้เลยว่าสี่ขวบก็สี่ขวบสามขวบก็สามขวบเขาสิบ่โกหกเด้อพี่น้องเขาสิบ่ตั๋วเขาสิแล้วเขาก็สิบ่ขอเบิ่งอันบัตรประชาชนเด็กน้อยเด้อพี่น้องถ้าพ่อแม่ว่าสามขวบสี่ขวบแล้วก็แล้วไปจั่งซี้นะ ถ้าบ้านเราน่ะยังวัดความสูงอยู่แนวน่ะพี่น้องสิมีปัญหาตลอดพี่น้องเชื่อข้อยมีปัญหาอยู่เรื่อยๆหั้นล่ะ อันถ้าเฮ็ดคือเมืองนอกได้ก็ดีนะพี่น้องที่ว่า อันระบุอายุไปเลยว่าจักขวบจ่ายจั่งซี้นะถ้าเกิดว่าย้านพ่อแม่เขาตั๋วจั่งซี้พ่อแม่ก็ต้องพกบัตรประชาชนลูกไปนำเนาะ อั่นไปกินบุฟเฟ่ต์ <laughs> เพื่อเขาสิได้เช็กหั้นนะจ้ะว่ากี่ขวบกันแน่จั่งซี้นะ นี่คือการตัดปัญหาด้วยการมีปัญหานั่นแหละจ้ะพี่น้องโดยการที่ว่าระบุอายุไปเลยจั่งซี้ง่ายดีด้วย แล้วก็คนอยู่ต่างประเทศนี่ เขาจะซื่อสัตย์เนาะจ้ะเนาะอายุเท่าใดเขาก็ บอกเท่านั้นไปเลยนะจ้ะพี่น้อง อันเห็นข่าวสนุกว่าก็เลยเอามาเล่าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อยู่กับลูกชายสองคนจ้ะพี่น้องจ้ะอันเจเดนไปโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ อันพี่น้องอันคลิปข่อยโดนลิขสิทธิ์เพลงสองคลิป <laughs> แล้วก็โดนพี่ยูลบออกไปคลิปหนึ่งพี่น้อง สีแดงไปเจออยู่ <laughs> จะแม่นเนาะโอ้โดนลิขสิทธิ์เพลงนี่แหละจ้ะพี่น้อง ข่อยก็ย้านย้านเสียวๆอยู่พี่น้องเอ้ยอัน อันคลิปข่อยนี่ บักหลายร้อยคลิปหนึ่งพี่น้องมีแต่เสียงเพลงอะนะ <laughs> จักมื้อใดสิโดนเบิดเนาะ ตายแล้วข่อยบาดนี้พี่น้องจ๋า
ไม่จริง
อันพี่น้องข้อยไปเห็นคลิปอยู่คลิปหนึ่งเนาะเพิ่นออกมาอันแนะนำอันคนที่ว่ากำลังเดินสายฝอกำลังคน จะมาอยู่ต่างประเทศจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นมาบอกอันอันเมียฝรั่งอันน้องใหม่เนาะเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพิ่นว่าอันถ้าเลือกได้อย่าสู่มาเถอะอยู่บ้านเราดีกว่าเพิ่นว่าอยู่ต่างประเทศนี่มันบ่ได้สบายมันลำบากมากมากเลย มันบ่คือบ้านเราบ้านเราน่ะอยู่สนุกสุขสำบายอยากกินหยังก็ได้กินเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้ อันพูดถึงว่าไปแนะนำเขาจั่งซั้นบ่ถูกเด้อพี่น้อง เพราะว่าถ้าเจ้าของคิดว่ามันดีเจ้าของคือบ่กลับไปซั้นน่ะเนาะ ทุกประเทศก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนั่นล่ะจ้ะพี่น้องบ่มีอิหยังที่ว่าดีเลิศประเสริฐศรีดอกจ้ะ อั่นเมียฝรั่งก็มีทั้งสบายแล้วก็มีทั้งลำบากเนาะพี่น้องเนาะต้องให้เขามาลองเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าว่าเขาสิอยู่ได้บ่เขาอยู่บ่ได้เขาก็สิกลับไปเองเขานั่นล่ะจ้ะพี่น้องอย่าไปแนะนำเขาว่าอย่าสู่มาให้อยู่เมืองไทยน่ะดีที่สุดแล้วโอ๊ยแนะนำจั่งซั้นก็บ่ถูกเนาะจ้ะเนาะถ้าสิแนะนำจั่งซั้นแนะนำให้เขาแบบระมัดระวังตัวนู่นนี่นั่นอิหยังก็ว่ากันไปบ่แม่นไปแนะนำเขาว่าอย่าให้เขามาจั่งซี้นะ เจ้าของก็อาจจะลำบากจั่งซี้นะพี่น้องก็สิเอาคู่ของเจ้าของไปบอกคู่ของคนอื่นจั่งซี้มันก็บ่ได้คือว่าล่ะเนาะเขามาเขาอาจสิได้ดีกว่าเจ้าของเขามาเขาอาจจะได้แฟนรวยกว่าเราเขาอาจสิบ่ได้ลำบากคือจั่งเราเป็นอยู่ตอนนี้จั่งซี้นะการที่จะไปแนะนำเขาแนวนั้นข้อยก็คิดว่ามันเป็นตาหัวแหมพี่น้อง <laughs> พวกเจ้าว่าบ่ไปแนะนำเขาว่าอย่ามาเด้อมันลำบาก
We.
ลำบากของแต่ละคนก็สิบ่คือกันอีกเดะบาดนี้ลำบากแบบใดล่ะแต่ละคนความลำบากก็แตกต่างกันออกไปมันก็ขึ้นอยู่กับว่าได้สามีแบบใดนำนั่นล่ะจ้ะความลำบากเนาะจ้ะเนาะมันก็แยกย่อยออกไปหลายสิ่งหลายอย่างอันถ้าสิมาบอกว่าอากาศมันหนาวมันบ่เป็นตาอยู่จั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้ก่อนเขาสิมาอยู่ต่างประเทศเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะจ้ะพี่น้องว่าต่างประเทศมันหนาวแต่ว่าคนไทยส่วนมากปรับตัวได้ซุคนบ่ว่าสิอาหารการกินการเป็นอยู่การเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่มันปรับได้เบิดนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าคนเราที่ดิ้นรนมาต่างประเทศก็เพราะว่าเงินทองกำแก้วนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเพื่อว่าชีวิตสิได้ดีขึ้นคือว่าล่ะโดยการที่ว่าหาแฟนต่างชาติที่เขาจะได้ช่วยเราแบบเอาเรามาง่ายง่ายแค่นั้นล่ะพี่น้อง อั่นเวลาพวกเจ้าไปเบิ่งคลิปพวกเจ้าก็อั่นเอามาปรับใช้เอาเด้อจ้ะพี่น้องบ่แม่นว่าไปฟังไปเชื่อทุกอย่างที่ว่าเมียฝรั่งเว้าบางคนเพิ่นให้ข้อมูลจริงอีหลีพี่น้องเมียฝรั่งบางคนเพิ่นก็อั่นความจริงก็มีบ่หลายจั่งซี้นะเจ้าต้องไปอั่นศึกษาเอาเองเจ้าต้องใช้อั่นไหวพริบหรือเซนส์ของเจ้าเองให้มันเป็นนะจ้ะพี่น้อง อั่นพี่น้องสิ่งแรกเด้อข้อยสิแนะนำเลยขอให้ขับรถให้มันเป็นพี่น้องอันดับแรกเลยขับรถให้มันเป็นให้มันเก่งให้มันได้อยู่เมืองไทยเวลาเรามาอยู่นี่นะพี่น้องสมมุติว่าเราไปสอบใบขับขี่อย่างมากเราก็ยังขับรถเป็นแล้วเราบ่ต้องไปเรียนขับรถนะจ้ะพี่น้องมันก็สิสบายไปอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะเนาะอั่นแต่ว่าพวงมาลัยอยู่เมืองอยู่บ้านเรากับอยู่ต่างประเทศมันจะอยู่คนละฝั่งเนาะจ้ะเนาะอันนั้นก็บ่มีปัญหาดอกจ้ะมันสามารถขับได้ปรับเปลี่ยนได้ถ้าเราขับรถเป็นมันบ่ยากดอกจ้ะพี่น้องว่าเราสิขับเป็นอยู่เมืองไทยหรือว่าเราสิมาเริ่มหัดอยู่นี่ใหม่จั่งซี้นะถ้าเราเป็นมาตั้งแต่อยู่เมืองไทยมันก็ง่ายนะพี่น้องง่ายง่ายสุดสุดเลยดีกว่ามาหัดใหม่เบิดนะจ้ะพี่น้อง อั่น การที่จะไปฟังเมียฝรั่งเว้าน่ะพี่น้องก็ฟังได้ แต่ว่าต้องมีไหวพริบ ต้องคิดเป็นนำเด้อพี่น้อง เพราะว่าแต่ละคนประสบการณ์ก็บ่คือกัน คือว่าบางคนประสบการณ์น้อย บางคนประสบการณ์หลายจั่งซี้นะ คนที่เพิ่นมีประสบการณ์หลาย อั่น เพิ่นก็จิมี อั่น เขาเอิ้นว่าอิหยัง ประสบการณ์เนาะ มาเล่ามาบอกจั่งซี้นะ คือจั่งข้อยนี่ประสบการณ์บ่หลายดอกพี่น้อง ข้อยบ่เคยเดินสายฝอแต่ทีแรกนะพี่น้อง ข้อยเจอแฟนข้อยคนแรกคนเดียวก็เพื่อนติดต่อให้ก็ได้แฟนเลยนะพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่ได้มีประสบการณ์อิหยังจ้ะ แต่ประสบการณ์ของข้อยมาเรียนรู้อยู่นี่เอาเองนะจ้ะว่ามันเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ สำหรับหลายหลายคนที่เพิ่นใช้ชีวิตอยู่นี่นะจ้ะ อั่น คือจั่งคลิปที่ไปแนะนำเขานั่นล่ะจ้ะว่าอย่ามาเด้อ อั่น เมืองนอกมันบ่เป็นตาอยู่ให้อยู่บ้านเราดีที่สุดจั่งซี้ อั่น ต้องให้เขามาลองเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ชีวิตของเขา ชีวิตของเราก็อีกแบบหนึ่ง ชีวิตของเขาก็อีกจะอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เขามาชีวิตเขาอาจจะรุ่งโรจน์ก็ได้จั่งซี้นะ อย่าสุไปสกัดดาวรุ่งหลาย อั่น เห็นว่าอยู่เก่าอยู่ อยู่เก่าแก่ก็ได้ <laughs> จักสิว่า เอ้ย ลูกกวนพี่น้อง และก็อีกอันหนึ่งจ้ะพี่น้อง อั่น เห็นหลายคนเพิ่นแนะนำเนาะว่า อั่น ให้เลือกฝรั่งน่ะ อย่าเลือกฝรั่งที่อายุน้อย อายุสามสิบขึ้นจั่งซี้นะพี่น้อง พวกนี้น่ะยังบ่ทันได้มีอิหยัง ยังบ่ได้สร้าง เพิ่งสร้างเนื้อสร้างตัว ยังบ่ทันได้แบบว่ามั่นคงหั้นนะพี่น้อง บ่เสมอไปเด้อพี่น้องเด้อ บางคนน่ะเขามั่นคงแล้วพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งสามสิบนี่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วพี่น้องฝรั่งน่ะ อั่น ก็สิเว้าเคสของข้อยสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ อั่น ผัวข้อยตอนนั้นนะเพิ่นอายุสามสิบสี่ปีเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมีครบเบิดแล้วนะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพียงแต่ว่าเพิ่นบ่มีเมียนะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็คบคนไทยอยู่คนหนึ่งเนาะ แต่ว่า อั่น เลามองว่าแฟนข้อยอายุน้อยนะ เลาเลยบ่เอาจั่งซี้นะพี่น้อง เลาเลยไปเอาคนที่อายุหกสิบกว่านะพี่น้อง ข้อยก็เลยว่าโอ๊ยโชคดีมาตกอยู่ที่ข้อย <laughs> จั่งซี้นะจ้ะ อันนี้เว้าสู่ฟังซื่อซื่อเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าบางคนอายุน้อยอยู่จ้ะ แต่ว่าถ้าหน้าที่การงานเขาดีเงินมันก็ดีตามจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะฉะนั้นต้องเบิ่งหลายสิ่งหลายอย่างประกอบกันเด้อพี่น้อง อย่าไปเอาอายุเขามาตัดสินว่าเขายังบ่ทันมี เขายังเพิ่งสร้างเนื้อสร้างตัว บ่เสมอไปจ้ะ แต่ว่ามันก็มีอยู่จ้ะพี่น้องที่ว่าเขาเริ่มจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ มันขึ้นอยู่กับว่าเขาเริ่มสร้างตอนใดเนาะพี่น้อง ถ้าเขาเริ่มเก็บเงินเก็บคำเฮ็ดงานตั้งแต่ที่ว่าอายุบ่หลายจั่งซี้นะ เขาก็สิมีเงินเร็วนะพี่น้อง ถ้าบางคนคาแต่เอ้อระเหยลอยชาขี้คร้านบ่เฮ็ดงานเฮ็ดการ อั่น มาเริ่มต้นเอาตอนสี่สิบห้าสิบจั่งซี้ก็มีคือกันพี่น้องแบบบ่มีเงินจั่งซี้นะ มันบ่เกี่ยวกับอายุเด้อพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับว่าเขาน่ะสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ตอนใดจั่งซี้นะพี่น้อง บางคนก็ใช้ชีวิตถิ้มไปซื่อซื่อบ่ได้เฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง ก็มีคือกันเนาะจ้ะเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเบิ่งที่ว่าอายุน้อยอายุหลายเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งเขาว่าเขาเป็นคนดีบ่ เขารักเราอีหลีบ่ หน้าที่การงานเขานี่มันเป็นตาเลี้ยงเราได้บ่จั่งซี้นะ พูดถึงงานอยู่กรุงเทพ เอ้อ บ่แม่นงานอยู่ต่างประเทศน่ะพี่น้อง มันเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้เบิดหั้นล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าค่าเงินเขามันสูงเนาะพี่น้องเนาะ ค่าเงินมันก็โอเคนะพี่น้อง มันเลี้ยงได้อยู่แล้วนะจ๊ะ อย่าไปเบิ่งตรงจุดนั้นเนาะจ้ะเนาะ มีน้อยก็ค่อยสร้างไปนำกันก็ได้จั่งซี้นะ ถ้าผู้ชายเรามีอยู่แล้วมันก็ง่ายขึ้นไปอีกหั้นนะจ้ะพี่น้อง อยากให้อั่นมามองว่า เออ บางคนโฟกัสหาเฉพาะอายุหกสิบขึ้นนะพี่น้อง เพราะว่าหน้าที่การงานเขามั่นคงนะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีหลายคนเนาะออกมาว่าถ้าสามสิบขึ้นอย่าเอา มันยังเป็นวัยรุ่นอยู่จั่งซี้นะ มันอาจจะเลิกรากับเราได้ ใจร้อน ใจแบบนู่นนี่นั่น ความใจร้อนน่ะมีได้ทุกอายุพี่น้อง บ่เกี่ยวกับว่าอั่นฝรั่งอายุน้อยเนาะจ้ะเนาะ อายุเท่าใดก็ใจร้อนได้จ้ะ มันขึ้นอยู่กับนิสัยของผู้ชายคนคนนั้นเนาะจ้ะเนาะ ความใจร้อน ความโมโห ความที่ว่าเอาแบบเจ้าของเป็นใหญ่นู่นนี่นั่นน่ะพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับนิสัยของแต่ละคน มันบ่ได้ขึ้นกับว่าฝรั่งอายุน้อยฝรั่งอายุหลายเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เว้าให้เป็นข้อคิดซื่อซื่อเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้มาสอน บ่ อั่นบอกไว้เพื่อสิได้มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นนะจ้ะพี่น้องจ๋า บ่แม่นหยังดอก เผื่ออั่นเขามีเขาพร้อม เพียงแต่เขาขาดเมียจั่งซี้นะ พวกเจ้าสิพลาดจั่งซี้นะ บ่แม่นหยังดอก <laughs> โฟกัสผิดจุดหาโดนเดะพี่น้อง ถ้า ถ้าอั่นลองคบเบิ่งเด้อจ้ะ ลองคบเบิ่งพี่น้อง ถ้าเกิดว่ามันโอเคก็คบไปเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าสิไปหาเฉพาะอายุหลายหลายน่ะ ต่างคนต่างหาอายุหลายหลาย บัดนี้มีแต่คนไปแย่งเอาคนที่อายุหลายหลาย พวกวัยรุ่นหาแฟนบ่ได้ <laughs> อั่น อั่นหาก็หาเอาที่ว่ามันสามสิบขึ้นเด้อพี่น้อง ถ้าต่ำกว่าสามสิบอะอย่าเอา <laughs> มันน้อยอีหลี อันนั้นข้อยก็ยอมรับอยู่ว่ามันน้อยอีหลีเนาะจ้ะเนาะ อั่นพี่น้อง อั่นพวกเจ้ามักเบิ่งอันนี้บ่ ข้อยมักเบิ่งเมียฝรั่งที่มักแต่งตัวหรูหราน่ะพี่น้อง ซื้อของแบรนด์เนม มักเบิ่งที่ว่าเพิ่นซื้อของแบบมีแต่ของแพงแพงน่ะ ข้อยมักมักเบิ่งพี่น้อง เมียฝรั่ง เมียฝรั่งคนใดก็ช่างที่หรูหราหมาเห่า อวดนู่นอวดนี่ ข้อยมักเบิ่ง พวกเจ้าเป็นคือข้อยบ่ <laughs> ข้อยเบิ่งข้อยออนซอนนำเขาเจ้าหั้นนะพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก โอ๊ย แบบใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่าอีหลีแหมพี่น้องเอ๋ย เป็นตาอิจฉาจั่งซี้นะ ข้อยบ่ได้อิจฉาอิหยังดอก อิจฉาแบบว่า โอ๊ย เขาเฮ็ดจั่งใดเขาคือมีเงินมีคำหั้นน่ะ เขาเก่งคักหาเงินได้ใช้เองซี้ โดยที่ว่าบ่ได้ใช้เงินผัวจั่งซี้พี่น้อง หาเงินเองซี้ สุดยอดเลย เป็นเมียฝรั่งที่เก่งมากมาก ข้อยถึงมักเบิ่งเมียฝรั่งที่ว่า หรูๆหราๆจั่งซี้นะพี่น้อง พวกเจ้ามักเบิ่งคือข้อยบ่ ข้อยนี่มักมักเบิ่งจั่งใดข้อยก็บ่เบื่อนะ แบบไลฟ์สไตล์เขาหรูหราจั่งซี้นะ ข้อยมักเบิ่งจั่งซี้นะ แต่ว่าเมียธรรมดาธรรมดาเมียฝรั่งข้อยก็เบิ่งคือกันจ้า แต่ว่าข้อยมักเบิ่งที่ว่าเขาเจ้าเอาของมาอวดแต่ละชิ้นพี่น้องเอ้ย บ่แม่นถูกถูกมีแต่ของแพงแพง ข้อยสิติดตามอยู่สามสี่คนนี่พี่น้องที่ว่ารวยอีหลีหรูหราหมาเห่า <laughs> พี่น้องจ๋า อันคลิปนี้มันก็สิยาวไปเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามข้อยทุกทุกคลิปเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง